วันนี้มา ทำอะไรครับ
ครับวันนี้คณะธรรมาภิบาลจังหวัดตากครับก็ได้มาติดตามสอดส่อง การทำงานตามแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดตากครับ
แล้ว
วันนี้คือเราก็ได้มาตรวจ การก่อสร้างถนน มีทั้งคอนกรีตมีทั้งโครงการ ที่กำลังเริ่มต้นใหม่และก็เป็นโครงการที่ทำใกล้สำเร็จแล้ว การเดินทางมาตรวจสอบวันนี้ก็เป็น มีผลเป็นที่น่าพึงพอใจ ก็ได้มีการแนะนำว่าโครงการทุกโครงการต้องติดป้ายตามระเบียบสำนักนายกว่าใครเป็นเจ้าของ ผู้ดำเนินการช่างควบคุมงานตรงนี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องแรกสำคัญเลยเพราะว่า คนประชาชนทั่วไปหรือหน่วยงานที่จะต้องติดตามมาคือจะมีปปช.สตง.พวก DSI แล้วก็จะเข้ามาตรวจเพราะว่า วันหลังเขาก็มาเองได้เพราะมีป้ายติดสำเร็จแล้วนี่ก็ฝาก ทาง เจ้าของโครงการรับผิดชอบช่วยติดป้ายแล้วก็การควบคุมการก่อสร้างก็ให้มีรายงานประจำวันเพื่อได้ตรวจสอบได้ครับ
หลังจากวันนี้แล้วไปตรวจสอบ ที่ไหนอีกครับ
ก็หลังจากวันนี้ก็จะลงไปในพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อไปตรวจงานโครงการลักษณะเช่นเดียวกันนี้ครับ แล้วก็จะมีดูหลายเรื่อง ของอบต.แม่กษาแล้วก็ของแม่กุ
ครับในฐานะคณะกรรมการธรรมาภิบาลระดับจังหวัดเนี่ย มีแนวคิดอย่างไรครับในการตรวจสอบ โครงการต่างๆของจังหวัดครับ
ก็จริงๆแล้ว เราไม่ถึงขั้นตรวจสอบเรามาสอดส่องนะเราเลยให้คำแนะนำ ในเรื่องของการทำยุทธศาสตร์โครงการต่างๆซึ่งถ้าไม่เข้าใจสิ่งไหนก็สอบถามเราได้ ถ้าโครงการไหนที่ยัง ไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ทำตามคำแนะนำส่วนงบประมาณที่จะขอเพิ่มเติมเราก็จะมีงบของรองนายกรัฐมนตรีที่เข้ามาเสริมได้ครับ